เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่งอะไรบ้างครับสำหรับกระจังด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ทำเป็นสีดำนะครับ รุ่นนี้นะครับ XLT นะครับ มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานนะครับ ห่วงลากจูงมาหนึ่งข้างนะครับ ไว้สำหรับลากจูงต่างๆนะครับนี่ฮะทรง ใหญ่ๆ เต็มฝากระโปรงแบบนี้ครับ ใส่แม็กโออิซิสสีดำรับกับซุ้มล้อนะฮะซุ้มล้อตัวนี้ไม่มีหมุดนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมยันจากช่องยันฟอร์ดหรือเพจ Ford โปรโมชั่น by ยันอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับยันจะพามาชม Ford Ranger XLT นะครับ ตัวนี้นะครับบอกราคาก่อนนะครับ ราคาอยู่ที่ 944,000 บาทนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้นะครับ สีเทาดำนะครับ แต่งอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปชมครับ ก่อนไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมครับ สำหรับราคารุ่นนี้นะครับ ที่บอกไปนะครับ ราคา 944,000 บาทนะครับ เป็นราคาณปัจจุบันนะครับที่ทำคลิปนะครับผมก็เดี๋ยวโปรโมชั่นสอบถามที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมตัวแต่งด้านหน้านะครับชุดนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแต่งอะไรบ้างครับ สำหรับกระจังด้านหน้านะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ทำเป็นสีดำนะครับ สีดำด้านนะครับ เพราะว่าตัวสีตัวรถนะครับเป็นสีเทาดำนะครับ ก็จะตัด พอดีลงตัวเลยนะครับ สีเทาดำกับสีดำนะฮะนี่ครับ FORD นะครับ ตัวนี้มีไฟนะครับ มีไฟ 3 ดวงนะครับ เราสามารถเลือกติดไฟหรือไม่ติดไฟก็ได้ครับสำหรับตัวกระจังด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวกระจังด้านหน้าก็สามารถเลือกได้อีกนะครับว่าเราจะได้สีอะไร อยากได้สีแดง สีดำสีขาวนะฮะมีให้เลือกนะครับเป็น 3 มิติก็ได้นะครับ ตรงนี้สามารถตกแต่งตามใจลูกค้าได้เลยนะครับผมสำหรับชุดครอบไฟก็ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่มานะครับ เดี๋ยวแต่งเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะมีชุดการแต่งก็คือชุดครอบไฟอะไรอย่างเงี้ยฮะสามารถแต่งได้นะครับ รุ่น XLT นะครับก็เป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับนี่ฮะเป็นไฟแบบสีแคมนะครับนี่ฮะเป็นแสงสีขาวนะครับ เวลาวิ่งกลางวันนะครับจะมีไฟสีขาวด้วยนะครับ ตรงนี้แล้วก็หลอดไฟตัวนี้นะครับเป็นลำแสงสีขาวเป็นไฟ LED ทั้งไฟสูงไฟต่ำนะครับ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับเป็นลำแสงสีส้มนะครับนี่ฮะมีครอบ สีโครเมียมนะครับเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับสำหรับรุ่น XLT นะครับจะให้ห่วงลากจูงมา 1 ข้างนะครับ ไว้สำหรับลากจูงต่างๆนะครับกันชนด้านหน้าครับยังไม่ได้แต่งอะไรนะเป็นกันชนเดิมๆจากโรงงานนะครับนี่ฮะเป็น สีเดียวกับตัวรถก็คือสีเทาดำนั่นเองนะครับนี่ครับแล้วก็มีเรียกว่าตัวช่องรับลมนะครับนะฮะระบายอากาศต่างๆนะครับ นี่ก็ช่องใหญ่เลยนะครับ จุดแต่งถัดมานะครับสำหรับรุ่น XLT ก็คือนี่เลยครับเป็นสกู๊ปจมูกฝากระโปรงนะครับ ซึ่ง รุ่นนี้นะครับก็นิยมติดกันเยอะเลยนะครับสำหรับ ทรงฟิต มันจะเป็นรูปแรดแบบนี้นะครับ หรือว่ารูปม้านะครับนี่ฮะทรง ใหญ่ๆเต็มฝากระโปรงแบบนี้ครับนี่ครับสวยงามเลยนะครับแล้วก็ล้อนะครับตัวนี้นะครับนี่เปลี่ยนเป็นขอบ 20 นะครับเดิมๆของเขานะครับจะเป็นขอบ 17 นะครับเป็นยาง Bridgestone นะฮะตัวนี้ก็เปลี่ยนใหม่นะครับเป็นขอบ 20 นะฮะใส่แม็กโออิซิสสีดำคลิปสีเงินแบบนี้นะครับก็เป็นยางแบบออฟโรดนะครับ AT 70นะฮะตัวนี้เลยนะครับ ตัวขนาดยางนะครับเป็นขอบ 20 นะฮะ265/50 R20 นะครับเป็นขอบ 20 นะครับเป็นกิติ 4x4 นะครับ AT นะครับ70 เลยนะครับนี่ครับใหญ่ๆแบบนี้นะครับหน้ายางก็จะมีความกว้างนะครับรับกับซุ้มล้อนะฮะซุ้มล้อตัวนี้ไม่มีหมุดนะครับเป็นสีดำด้านนะครับนี่ฮะใส่ก็จะดูหล่อยิ่งขึ้นบันไดข้างมาจากโรงงานเลยนะครับนี่ฮะกันถลายลื่นนะฮะแบบนี้เลยนะครับทำเป็นแบบ เนี่ยฮะกันถลายนะฮะเวลาเราเหยียบขึ้นก็เหยียบขึ้นสบายนะครับก็จะเป็นสีดำสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับประตูของตัว XLT ครับก็จะเป็นกุญแจแบบอัจฉริยะนะครับเป็นกุญแจ Keyless Entry นะครับก็สามารถเปิดประตูได้เลยนะครับถ้ามีกุญแจอยู่กับตัวก็สามารถกดได้เลยหรือว่าล็อกรถก็สามารถบีบที่ตรง ที่เปิดประตูได้เลยนะครับตัวนี้ใส่ราวหลังคามานะครับราวหลังคาตัวนี้แต่งแบบสไตล์ Wildtrak นะครับแต่ตัวนี้คือติดสวยงามนะครับเป็นทำเป็นสีดำสีดำด้านนะครับนี่ฮะก็ คือจะโยกจะโหนจะดึงไม่ได้นะครับว่าติดสวยงามอย่างเดียวนะครับฟิล์มนะครับตัวนี้ก็ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับเป็นฟิล์มดำนะครับลูกค้าก็สามารถเป็นติดเป็นพวกฟิล์มเซรามิกอะไรต่างๆได้เลยฮะแล้วก็ที่สำคัญนะครับแต่งตัวเขาเรียกว่าสติกเกอร์นะครับตัวนี้ลูกค้าเลือกออกแบบได้ครับเป็นชื่อตัวเองก็ได้หรือว่าลายไหนก็ได้นะครับจะเป็นตัวนี้จะเป็นสีเทาดำนะฮะก็จะเป็นสีตัดกับสีเทานิดนึงนะครับเป็นลายสาดโคนแบบนี้นะครับนี่ฮะก็ดูสวยงามยิ่งขึ้นนะครับรุ่น XLT นะครับก็จะมีนี่ครับบันไดด้านข้างครับเหยียบขึ้นได้สบายนะครับกันชนท้ายมาจากโรงงานนะครับกันชนท้ายแบบสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังนะฮะนี่กล้องมองหลังนะครับซ่อนบนโลโก้ของ Ford นี่ฮะ หลอดไฟดวงที่3นะครับเป็นไฟเบรกดวงที่3นะครับติดตรงฝาเปิดประตูด้านท้ายนะครับสำหรับ liner นะครับรุ่น XLT นะครับยังไม่มีมาจากโรงงานแต่ ก็ติดตั้งให้กับลูกค้าเลยนะครับสำหรับตัว liner อย่างนี้นะครับฝาท้ายนะครับก็แบบนี้เลยครับแบบเดียวกันหมดนะฮะอย่างนี้เลยนะครับโลโก้สัญลักษณ์ของรุ่น XLT นะครับก็จะเป็น XLT สี เขาเรียกว่าสีเงินแบบนี้นะครับไฟท้ายนะครับไฟท้ายเป็นแบบนี้นะครับเดิมๆของเขาเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ ตัวที่เป็นสาดโคลนนะฮะสาดโคลนก็สาดให้ด้านหลังด้วยนะครับสติกเกอร์นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจริงๆแล้วไม่มีนะครับแล้วก็ติดสติกเกอร์ เป็นRanger นะครับที่เป็นรอยบุบเข้าไปอย่างนี้นะครับก็แต่งสไตล์แบบนี้นะครับก็ถือว่าเรียบๆนะครับก็ไม่ต้องเยอะมากนะครับก็ประหยัดตังค์ด้วยนะครับแล้วก็ราคาประหยัดค่างวดก็ถูกนะครับสำหรับแต่งแบบนี้สไตล์แบบนี้นะครับมาดูด้านในของรุ่น XLT นะครับนี่ฮะ XLT ก็จะเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับเป็นแบบไฟฟ้าเลยนะครับหน้าจอตรงกลางก็ 10.1 นิ้วนะครับเป็นหน้าจอสัมผัสนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับนี่ฮะมี ที่ชาร์จแบบไร้สายนะครับ wireless charger นะครับเป็นตัวชาร์จแบบไร้สายนะเอาโทรศัพท์วางไว้ได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ แล้วก็มี USB แบบ Type C ชาร์จความเร็วสูงนะครับ เป็นเบาะแบบผ้าแบบพรีเมียมนะครับ หรือถ้าลูกค้าไม่ชอบนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็นเบาะหนังได้นะครับ คอนโซลตรงกลางนะครับ ก็จะดูเงาๆนะครับ เป็นแบบโครเมียมนะครับ ดูสวยนะฮะดูสวยงามเลยนะครับ ด้านในก็จะห้องโดยสารนะครับ จะเป็นสีออกสีครีมนะครับ ตัดกับสีดำนะครับ สวยงามลงตัวเลยนะครับ แล้วก็ตัวตกแต่งพวกช่องแอร์นะครับ แอร์แยกอิสระซ้ายขวานะครับ ก็ มีมาให้เลยนะครับ ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับรุ่น Ranger XLT Next Gen ตัวนี้นะครับ ถ้าใครชื่นชอบนะครับ สามารถทักเข้าหายันได้ที่เบอร์โทร 0846462385 ครับ แต่งแบบนี้เลยครับ หล่อๆ แบบนี้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ สวัสดีครับ